เธอเป็นสสปาร์ตี้ลิสต์อันดับสามเธอได้เข้าสภา คนอย่างเธอเรียนไม่จบปริญญาตรีมาจากอุตรดิตถ์ทำงานโรงงานเย็บผ้าก่อนที่จะมาเป็นสสเธอต่อสู้ให้กับคนงานที่ถูกนายจ้างเอารัดเอาเปรียบถูกนายจ้างจ้างงานโดยไม่มีสัญญาที่เป็นธรรม เธอต่อสู้เพื่อคนแรงงานเพื่อคนยากคนจนเพื่อคนที่ไม่มีปากไม่มีเสียงเพื่อคนที่ถูกเอารัดเอาเปรียบมาตลอด พอเธอเข้าไปสภาครับเข้าไปสภาปุ๊บ ข้าราชการก็เดินเข้ามา ท่านเอกท่านมดท่านป๊อกโอ้โหไอเราก็ตกใจโอ้โหเป็นสสมันต้องเป็นท่านกันเลยเหรอ ตกใจมากครับวันแรกในสภาสำหรับคุณมดนี่ เธอไม่เดินเข้าไปหา ข้าราชการครับตึกสภาใหญ่โตสัปปายสถานสภาใหญ่โตเป็นตึกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยพื้นเงาวับ พื้นเงาวับนั้นถูกสสเอิร์ธนี่ ก่อนมาทำงานร่วมกับพรรคอนาคตใหม่ปัจจุบันอยู่พรรคก้าวไกล เป็นมือเบสครับ ของวงแบชเชอร์เคยรู้จักไหมเป็นมือเบสของวงแบชเชอร์ จริงๆก็น่าจะจับคู่กับผมสักรอบหนึ่งเหมือนกันนะ นี่คุณประกรณ์วุฒิเป็นคนที่ทำงานในสาย tech ด้วยครับเป็นสตาร์ทอัพนะครับเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งของ Stock Radar เป็นแอปของคนไทยฝากกันเฉยเลย ก็เพราะพรรคอย่างนี้แหละครับทำให้สี่ปีที่ผ่านมาชิบหายขนาดนี้ไง นี่ก็ต้องจ่ายงานก็ต้องทำเข้าใจความเดือดร้อนของทุกท่าน แต่มีทางออกอยู่ท่านไม่จำเป็นต้องทำสิ่งที่ยากๆเหล่านี้ด้วยตัวเองเมืองคนไหนเป็นเจ้าของประชาชนคนใดทั้งสิ้น ก้าวไกลวันนี้มาที่นี่มาประกาศรับคำท้า เรามาประกาศรับคำท้าว่าพรรคก้าวไกลจะปักธงในบุรีรัมย์ให้ได้ครับ นี่กับอนาคตอันสดใสครับ เดินไปด้วยกันจับมือกันให้มั่นเหลืออีกไม่ถึงเจ็ดวันพาพวกเขาเข้าสภาให้หน่อยจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังเลยครับ จงเจริญประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญประชาชนจงเจริญขอบคุณมากครับ
คุณครับขอบคุณครับนี่คือคำท้าของบุรีรัมย์ นี่คือคำท้าของบุรีรัมย์ เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอครับขอก่อนก่อนที่จะมีการถ่ายรูปแยกออกไปทุกท่านที่พกโทรศัพท์ขึ้นมาเอาโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาเปิดแฟลชแล้วหันมาทางนี้เปิดแฟลชแล้วหันมาทางนี้ครับ เอาเป็นทะเลดาวแข่งกับหาดใหญ่เมื่อคืนนี้หน่อยส่งขึ้นมาส่งขึ้นมาตอนนี้มีห้าแสนดวงแล้ว ขอผู้สมัครทั้งหมดผู้สมัครทั้งหมดหันหน้ามาทางนี้ นักภาพผู้ถ่ายภาพว่าจะพานายกคนใหม่มาฉลองสส บุรีรัมย์ไปด้วยกันสัญญาครับพี่น้อง และท้ายที่สุดนะครับก่อนที่จะมีการถ่ายรูปกันวันนี้ ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านนายกเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ ขอบคุณท่านนายกเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ที่ อำนวยความสะดวกเรื่องสถานที่ ขอบคุณพี่น้อง ขอประชาสัมพันธ์นะครับระมัดระวังการเบียดกันนะครับเพราะว่าอากาศมันร้อนนะครับค่อยๆทยอยเข้ามานะครับ ดูแลคนข้างๆด้วยนะครับดูแลคนข้างๆด้วย นะครับ นี่คือคลื่นมหาชนผู้ที่จะเปลี่ยนบุรีรัมย์ไปกับพวกเรา
มาดีเบตที่นี่โดยวิโรจน์ ลักขณาอดิศร มาดีเบตที่บุรีรัมย์ มีพรรคการเมืองหนึ่งปรามาสว่าพรรคก้าวไกลจะไม่ได้สสในบุรีรัมย์เลยสักเขตเดียว ผมเชื่อว่า ชาวบุรีรัมย์ไม่มีเจ้าของครับ ผมเชื่อว่าประชาชนมีเจตจำนงที่เสรี ผมเชื่อว่าประชาชนตัดสินใจเองได้ และไม่มีนักการเมืองคนไหนเป็นเจ้าของประชาชนคนใดทั้งสิ้น ก้าวไกลวันนี้มาที่นี่มาประกาศรับคำท้า เรามาประกาศรับคำท้าว่าพรรคก้าวไกลจะปักธงในบุรีรัมย์ให้ได้ครับ นี่คือการเลือกตั้งแห่งการเปลี่ยนแปลงอนาคตของประเทศไทยอยู่ในมือทุกท่านวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมอนาคตของบุรีรัมย์อยู่ในมือทุกท่านในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมท่านเลือกได้ว่าจะให้การเลือกตั้งครั้งนี้พาประเทศไทยไปสู่อนาคตสร้างการเมืองใหม่ในบุรีรัมย์ท่านเลือกได้หรือจะเลือกให้บุรีรัมย์อยู่ที่เดิมหรือจะเลือกให้ ประเทศไทยอยู่ที่เดิมท่านเลือกได้ แต่ถ้าท่านเชื่อเหมือนกับพวกเราว่าประเทศไทยดีกว่านี้ได้ถ้าท่านเชื่อเหมือนกับพวกเราว่าบุรีรัมย์ถึงเวลาแล้วจะต้องได้การเมืองใหม่ ขอความสนับสนุนให้พวกเราด้วยครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่การทำงานการเมืองแบบ อนาคตใหม่ก้าวไกล เราไม่มีหัวคะแนนเราไม่เดินไปซื้อกำนันไม่ซื้อผู้ใหญ่บ้านไม่ซื้ออสมเราไม่มีเครือข่ายเหล่านั้น เครือข่ายเดียวที่เรามีคือผู้รักประชาธิปไตยผู้รักความเป็นธรรมเครือข่ายเดียวที่เรามีก็คือหัวคะแนนธรรมชาติอย่างที่ทุกท่านอยู่ในที่นี้ เหลืออีกเวลาไม่ถึงเจ็ดวันเหลือเวลาอีกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์ ต้องการความสนับสนุนต้องการความช่วยเหลือจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ จะสร้างสรรค์บุรีรัมย์ได้ ต้องอาศัยแรงจากทุกท่านครับ ถ้าบ้านของท่านมีสิบเสียง อย่างพวกเราพรรคก้าวไกลระดับอย่างพวกเราแล้วไม่ขอสิบเสียงครับถ้าบ้านนั้นมีสิบเสียงหาให้ด้วยอีกสิบเสียงขอยี่สิบเสียงเลยครับ
บุรีรัมย์ก้าวไกลมารับคำท้าของเขาแล้ว มาร่วมกันเดิมพันกับม้าเป็นสิบตัวนี้มาร่วมกันลงทุนกับก้าวไกลไปกับพวกเรา ปักธงก้าวไกลในบุรีรัมย์ขอเสียงดังๆอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องครับ นี่คือการเมืองแบบใหม่ นี่คือนักการเมืองซึ่งเป็นคนธรรมดาธรรมดาเหมือนพวกผมเคยได้รับโอกาสมาแล้ว นี่คือเวทีของการเปลี่ยนแปลง สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงได้เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์แล้วตั้งแต่วันนี้ นับต่อแต่นี้คือนาทีวัดใจ นับต่อแต่นี้คือเวทีของพวกเรา ช่วยกัน เปลี่ยนจากกำลังใจในวันนี้เป็นคะแนนเสียงให้พวกเราด้วย เปลี่ยนจากกำลังใจในวันนี้เป็นคะแนนเสียงให้กับผู้สมัครทั้งสิบเขตหลังสิบสี่พฤษภาคม
ธงนะครับช่วยกันส่งธง ช่วยรวบรวมเก็บธงด้วยครับ ช่วยเก็บธงช่วยเก็บธงด้วยครับ ช่วยเก็บธง
เคยเรียนหนังสือ อยู่ที่โรงเรียนวัดพรหมโลก เป็นโรงเรียนเล็กๆครับ ผมทราบดี ว่าการเรียนในโรงเรียนเล็กๆการเรียนในโรงเรียนที่ไม่ได้รับการสนับสนุนงบประมาณอย่างเพียงพอ มันรู้สึกอย่างไร
และนั่นคือสาเหตุที่มาในวันนี้ เพื่อที่จะมาบอกเลยมาดู ที่ผมกล้าพูดอย่างนั้นก็เพราะผมหลงรักใจคนใต้ได้จะเปิดประตูภาคใต้ให้ได้ต้องมาที่เมืองคอน คนใต้ประชากรเยอะที่สุดอยู่ที่จังหวัดนี้กล้าพากันเลย ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ล่ะ เอาทั้งหมดพร้อมๆกันเอาให้ดังถึงทำเนียบรัฐบาลสิบสี่พฤษภานี้คนคอนกาพรรคอะไร พิธาลิ้มเจริญ ตกลงมาเนี่ยแตกหรือไม่แตก เดี๋ยวต้องมาทดสอบกันเดี๋ยวจังหวัดอื่นเขาไม่เชื่อ ขอเสียคนคอนอยากเลือกตั้งหน่อยแล้ว อ้าวขอเสียคนคอนผู้รักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว เอาว่าไงครับคนคอน โอ้ยมากันเต็มคาราเบลเลยเอาขอโทษขอโทษยังเป็นนครศรีอยู่แต่นครศรีส้ม